ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ พร้อมเมื่อไหร่เจอกันน้อง ยื่นมือช่วยอุดหนุนเบิร์ด แทค ภรัณยู โชว์เสื้อที่อุดหนุนเบิร์ดแฟนแตงโม ลั่น พร้อมเมื่อไหร่เจอกัน จากกรณีหนุ่มเบิร์ดแฟนหนุ่มสาวแตงโมนิดา หลังเกิดเรื่องแฟนหนุ่มเสียใจ และร้องไห้ไม่หยุด แม้จะได้รับการช่วยเหลือจากคนในวงการบันเทิง แต่เจ้าตัวก็ไม่ขอฉวยโอกาสในตรงนี้ ยืนยันจะกลับมาตั้งหลักด้วยตัวเอง โดยเจ้าตัวเป็นพ่อค้าเสื้อผ้า มีแบรนด์ของตัวเองชื่อว่า Stoner บี เค เค Shop นั่นเอง ล่าสุดทางด้านแท็ค ภรัณยู ได้โชว์เสื้อที่ตนเอง นั้นได้อุดหนุนหนุ่มเบิร์ด โดยระบุว่าเสื้อตัวนี้จะเอาใส่กรอบติดสวยๆเลย ขอบคุณนะ at Stoner บี เค เค พร้อมเมื่อไหร่เจอกัน คุยให้กำลังใจเกือบทุกวัน อยู่เพื่อคนที่จากไป ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ